สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมกับ Map Stand Upright นั่นเอง โอเค จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมคอมเมนต์ไว้ใต้ description นะฮะว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำการรีวิว Tusk Act โฟร์ นะครับผมคือคลิปเนี่ยอาจจะมาล่าช้าหน่อยนะทุกคนเพราะว่าจริงๆผมกะจะลงเมื่อวานแหละแต่ว่าพอดีติดปัญหาติดอะไรนิดหน่อยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาโชว์กันว่า Tusk Act โฟร์ มีสกิลอะไรกันบ้างนะครับผมไปเราไปลุยกันเลยครับ โอเคนะครับผมสำหรับการต่อยธรรมดาของ Tusk Act โฟร์ เนี่ยเอาจริงนะผมว่า Tusk Act โฟร์ เป็น stand ที่ค่อนข้างแรงที่สุดแล้วนะตอนนี้ถ้าเออน่าจะแรงที่สุดแล้วนะคือต่อยก็คือหน้าสั่นแหละทุกคนดูนะเนี่ยนี่คือต่อย auto นะ ดูดิโอ้โหถ้าติดคีก็คือร้อยกว่าอย่างแรงเนี่ยต่อยเนี่ยกอลลี่ดัมมี่ก็ได้เนี่ย เนี่ยต่อยดอกละหกสิบนะฮะดอกสุดท้ายคือร้อยกว่านะครับผมป้าบ คือแรงมากนะเอาจริงๆต่อย player ธรรมดาก็คือหน้าสั่นอะ <laughs> ดูดู นี่นะครับผมอ่า damage ของ stand ผมเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็นี่ตามนี้เลยนะทุกอย่าง อ่า โอเค สกิล สกิลแรกของ Tusk Act โฟร์ เนี่ยก็คือ Barrage นะครับผมนี่ฮะ Barrage ก็คือแรงแล้วอะ คือถ้าไปต่อยสู้กับใครที่แบบเออเขา barrage กับเรามาอย่างเงี้ยเรา barrage สวนอะก็คือเขาหน้าสั่นเลยนะทุกคนคือแรงโคตรๆเลยนะเอาจริงๆโอเค ก็เหมือน stand ทั่วไปนะครับผมการต่อยไม่มีอะไรพิเศษนะฮะต่อไป Heavy Punch นะครับผมก็เป็นเหมือนเหมือน stand ทั่วไปเหมือนกัน นี่แต่ damage ก็เท่าที่รู้กันนะแรงชิบหายเลยแรงชิบหายไปวอดเลยนะครับผม โอเค ก็นี่นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีเดี๋ยวผมต่อยแบบป้าบ อ้อโคตรแรง <laughs> โอเคนะครับผมสกิลต่อไปสกิล T นะครับผม อ่ะสกิล T จะเป็นการยิง Golden อ่าอะไรเนี่ยอ่านว่า Rectangle Nail นะครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลประเภท knockback นะครับผมหรือว่าสกิลที่ทำให้เราเนี่ยกระเด็นนะฮะเหมือน Heavy Punch นั่นแหละแต่อันนี้มันเป็นเป็น dummy ไง dummy เลยแบบไม่กระเด็นนะฮะอ่านี่ก็จะเป็นยิงไปแล้วก็ถ้าใครโดนเนี่ยก็จะกระเด็นนะครับผมเหมือนสกิลของ Tusk อ่าแรกๆนะฮะ โอเคต่อไปสกิลที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดเลยนะของ Tusk เนี่ยก็คือสกิล Y นะครับผมถามว่าทำอะไรได้มันจะทำการล็อกตัวศัตรูนะครับผมแล้วก็ปุ๊บยกมาต่อยรัวๆอย่างนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่า damage แม่งน้อยใช่ไหมแต่ดูดอกสุดท้ายนะทุกคน อืมต่อยแบบรัวๆฟุบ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 โป้งสามร้อยหกสิบ โคตรแรงนะครับผมคือ damage ตอนดอกสุดท้ายนี่ก็คือใครโดนไปหน้าสั่นอ่ะเออแบบหน้าสะบัดอ่ะนะฮะแล้ว combo Heavy Punch นี่ก็เออเจ็บเลยนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นสกิล F นะครับผมสกิล F อ่ะสกิล F เนี่ยจะเป็นอ่า Spiral หรือเปล่าเออ Spiral Wormhole นะครับผมก็จะเป็นทำการอ่าเหมือนทำการพุ่งพุ่งไปด้านหน้านะครับผมตามทิศทางที่เรากำหนดนะเออน่าจะใช่เดี๋ยวผมรอ cooldown สกิลแป๊บนึง โอเคนะครับผมนี่นะฮะ Tusk Beat Down เนี่ย Nope. อ่าไม่ใช่ Tusk Beat Down สิเขาเรียกว่า Spiral Wormhole นะฮะ skill นี้เนี่ยอ่ามันจะทำการพุ่งไปด้านหน้านะครับผมแล้วก็นี่นะฮะมันจะเราต้องเล็งด้วยนะเล็งใส่ตัวศัตรูนะครับผมปุ๊บอย่างนี้นะครับผมซึ่งเหมือนของครีมนะครีมก็จะเป็นพุ่งไปนะครับแต่นั้นรู้สึกว่าเราจะคุมคุมแบบเลือกตัวไม่ได้นะถ้าพุ่งทางไหนก็พุ่งทางนั้นเลยนะแต่เนี้ยสามารถล็อกศัตรูแล้วก็พุ่งหาได้เลยนะฮะคือโกงมากนะเอาจริงไว้ไล่ตัวศัตรูที่แบบกำลังหนีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะโอเคต่อไป skill H นะครับผม skill H ไปปึ๊บ skill H เนี่ยจะเป็น Nail Barrage นะครับผมเป็นการปล่อยอ่าอะไรสักอย่างเนี่ยไปด้านหน้านะครับผมทำ damage ค่อนข้างแรงนะเออเม็ดละห้าสิบสี่ damage นะครับผมอ่าขึ้นอยู่ที่อ่า damage ของตัว stand แต่ละคนนะครับผมนี่นะเดี๋ยวดูใหม่อีกทีก็จะปล่อยไปสามลูกนะโดนสามลูกก็คือจุกอะป้าบโอ้โหอย่างแรงนะครับโอเค skill Z นะครับผม skill Z เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับผมเป็นการสไลด์เหมือนอ่าเวอร์ชันเก่านะครับผมนี่ฮะฟุบเราก็สามารถควบคุมทิศทางได้นะอ่าก็ค่อนข้างดีนะครับผมไว้เดินทางใน map อ่าโอเคต่อไป skill X นะครับผม skill X skill X เนี่ยจะเป็นการยิงยิงแบบเหมือน skill ไอ้นี่แหละ skill ที่มันปล่อยปล่อยนี่ไปนะฮะเนี่ยเหมือน skill Nail Barrage นะครับผมแต่อันนี้จะเป็นการปล่อยอันเดียวป้าบนะครับแต่ว่าแรงกว่านะครับผมอ่าโอเคต่อไป skill สุดท้ายของ Tusk นะครับผมก็คืออ่านี่นะฮะเป็นการต่อยเหมือน Heavy Punch นั่นแหละแต่ว่า damage เท่ากันเลยแต่ผมไม่รู้นะอันนี้มันมีอะไรพิเศษหรือเปล่าซึ่งผมเคยลองกับ player แล้วแต่เขาก็บอกว่าเออไม่มีอะไรนะ damage เนี่ยจะเหมือน Heavy Punch เลยนะผมนี่จะเป็นการต่อยปื๊บดอกเดียวแต่รัศมีน่าจะกว้างกว่า Heavy Punch นะครับผมอ่าอ่า Infinity Spin Punch นะครับผมชื่อ skill นี่นะฮะก็จะเป็นเนี่ยต่อยเหมือนกันเลยนะครับผมต่อยเหมือน Heavy Punch เลย damage เท่ากันเลยซึ่งผมคิดว่ามันไว้ combo กันได้นะไว้แบบ cancel โจมตีได้เวลาเรา Heavy Punch ไปแล้วเราก็ Infinity Spin Punch ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการอ่ากด skill Y เป็นการ barrage รัวๆนะเออเนี่ยแบบเนี้ยยกขึ้นมาต่อยรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็คือแม่งแรงอ่ะเอาจริงๆปะแม่งโกงมากนะ stand เนี่ยเนี่ยทุกคนโอ้โหอย่างโกงอ่านะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Tusk Act โฟร์ นะฮะ skill นี่ค่อนค่อนข้างโหดพอตัวเลยนะสำหรับอ่าตัวละคร stand ณปัจจุบันนี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Stand Upright นะฮะอ่าถ้าใครมีปัญหาหรือมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแหละโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ